ฮาเลลูยา สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะครับที่เราทุกคนนะมีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ก็ นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้ขึ้นมาเวทีนะครับตื่นเต้นมากครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมา แบ่งปันนะครับผม แบ่งปันในสิ่งที่ผมเผชิญมานะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับผมและพี่น้องทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอนี้นะครับผมก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ทุกวันเวลาที่พระเจ้านะครับให้กับเราที่เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจที่เราได้มีโอกาสพบเจอ คนหลายๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าในที่ข้างนอกที่เราออก ไปทำธุระต่างๆนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็ หัวข้อวันนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันก็คือความเชื่อที่เกิดผลนะครับผม ขอบคุณพระเจ้านะครับผม ก็ไม่ใช่เพียงแค่ คนที่เป็นคริสเตียนนะครับผมทุกคนนะครับมนุษย์ทุกคนนะครับผมเชื่อว่ามีความเชื่อแต่ความเชื่อของเรามันอาจจะแตกต่างกันแต่ถ้าใครมีความเชื่อที่ถูกต้องนะครับเราสามารถที่จะมีชีวิตที่ไปได้ไกลกว่าที่เราเป็นอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผม ก็การรักษาโรคนะครับเป็นของทุกคนนะครับผมไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับในโลกใบนี้เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านะครับทรงลงมา มาสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ความเจ็บป่วยความยากจนและความล้มเหลวและความตายและพระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงฟื้นขึ้นมานะครับผมมีชีวิตนิรันดร์และก็ทรงพระชนอยู่ คือแต่สิ่งที่สำคัญนะครับผมเราจะ ใช้ สิทธิอำนาจนั้นได้ เราต้องมีความเชื่อครับเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้านะครับทรงสำเร็จนะครับผม ก็ สิ่งสำคัญนะครับผมเราต้องเปิดใช้สิ่งนั้นด้วยความเชื่อของเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผม ในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบนะครับผมถ้าพี่น้องคนไหนมีนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับผม มัทธิวบทที่ สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบนะครับผม เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับผม สาม สี่ พระเยซูตรัสตอบว่าเพราะว่าพวกท่านมีความเชื่อน้อยเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งพวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไปและสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลยเอเมน สำหรับเราทุกคนนะครับที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับผม ก็เมื่อ ปีที่แล้วนะครับกลางปีที่แล้วนะครับผม ก็ได้มีเหตุเกิดนะครับก็คุณแม่ของผมนะครับผม ได้ โทรมาบอกผมนะครับว่า เป็นอันนี้ครับเป็นอาการแบบรุนแรงมากท้องแบบท้องเสียท้องเสียแบบรุนแรงมากนะครับผมคือ ก็กินอะไรไม่ได้แล้วท้องเสียอย่างรุนแรงมากโทรมาตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่ของผมนะครับผมที่อยู่ประเทศไทยก็เลยเมื่อผมรู้ข่าวปุ๊บผมก็รีบนะครับผมรีบอธิษฐานนะครับผมสั่งขับไล่ในพระนามของพระเยซูนะครับผมในสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงให้กับเราทุกคนนะครับเราสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็เมื่อผมแบบอธิษฐาน ด้วยความจริงจังแบบโดยจริงใจนะครับก็คือแบบว่าคุณแม่ของผมก็อาการทรุดใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ เมื่อรุ่งเช้านะครับคุณแม่ก็โทรมาหาผมนะครับแล้วก็บอกว่า คุณแม่นะครับผมได้รับ การรักษาหายเป็นปกติแล้วนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ผมก็ดีใจมากนะครับที่คุณแม่บอกว่า พระเจ้ารักษา คุณแม่แล้วอย่างเงี้ยครับก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับแต่คุณแม่ของผมกับคุณพ่อยังไม่ได้รับเชื่อนะครับแต่ว่าผมก็ประกาศแล้วก็คอยพูดถึงเรื่องของพระเยซูให้คุณแม่นะครับกับคุณพ่อนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะสำหรับสิ่งนี้นะครับเพราะว่าเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อนะครับเราสามารถที่ใช้สิทธิอำนาจนั้นได้นะครับไม่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อเยอะนะเพียงความเชื่อของเรานิดเดียวนะครับพระเจ้าขอให้เรานิดเดียวถ้าเชื่อเยอะก็เป็นสิ่งที่ดีมากแต่เพียงแค่เรามีความเชื่อ แม้แบบนิดเดียวครับผมเราสามารถที่จะสั่ง เรื่องราวร้ายๆนะครับที่มันอยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราสามารถขับไล่ได้เลยนะครับผม เราเชื่อเราจึงพูดเราจึงกล่าวยืนยันนะครับคำของพระเจ้านะครับก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดถึงแปดนะครับผม อ่า เราจะมาด้วยกันนะครับผม จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงควบคุมตัวเองจงระวังระวายให้ดีศัตรูของท่านคือมารดุจสิงห์คำรามเดินวนเวียนเที่ยวสอหาคนที่มันจะกัดกินได้ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับผมข้อนี้นะครับผม พระเจ้าบอกกับเราให้เรานะครับละความกังวลกระวายไม่ว่าตอนนี้นะครับ ไม่ว่าพี่น้องของเรานะครับจะประสบกับเหตุการณ์อันไหนอยู่นะครับขอให้เรานะครับไม่ต้องมีความกังวลกระวายนะครับให้เราวางสิ่งนั้นไว้กับพระเจ้านะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับผมเราต้องรู้ รู้ว่าเราอยู่ในใครนะครับเราอยู่กับผู้ใดนะครับผม ให้เรารู้ว่าเราอยู่กับผู้ใดนะครับเพราะว่า อ่ารอบๆข้างของเรานะครับมันมีแต่มันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือวิญญาณที่ไม่ดีมันวนเวียนนะครับก็คือมารนั่นแหละครับคือวนเวียนคือมันจะมาทางความคิดนะครับให้เรานะแบบมีความกลัวเมื่อทันเมื่อ เมื่อทันทีที่เรามีความกลัวในใจขึ้นมานะครับเราจะไม่มีสันติสุขในใจแล้วก็เราจะใช้ชีวิตที่อยู่ในความหดหู่แล้วก็อยู่ในความโศกเศร้านะครับเราจะไม่มีชีวิตชีวานะครับเราจะทำสิ่งไหนก็เกิดผลดี ไม่ได้เท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เรานะครับผม ที่จะรู้ทันนะครับผมสิ่งที่เป็นกับดักของมารนะครับ ก็ให้เรานะครับผมตระหนักอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเรานั้น มีชีวิตอยู่กับใครและใครอยู่กับเรานะพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นั้นทรงอยู่ในเรานะครับผม ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ช่วงปีที่ผ่านมานะครับผม สองพันยี่สิบสองใช่ไหมครับปีนี้สองพันยี่สิบสามขอบคุณพระเจ้านะครับที่ เมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับเมื่อสิ้นปีพอดีนะครับสองพันยี่สิบสองวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ประเทศไทยนะครับผมก็ คุณแม่และก็น้องชายนะครับได้แบบไปทำธุระในเมืองนะครับแล้วก็ระหว่างขากลับใช่ไหมครับ คุณแม่กับน้องชายก็ขับรถน้องชายก็ขับรถนะครับผม อ่าแล้วก็ใน ขับใกล้ๆจะมาถึงทางแยกแล้วมันจะมีสะพานนะครับสะพานแล้วแบบในหัวมุมสะพานนะครับมีรถมีรถคันหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือ ประเทศไทยอยู่เลน ขวาใช่ไหมครับถ้าวิ่ง ซ้ายใช่ไหมครับซ้าย โอเคนะครับผมก็ แบบมีรถคันหนึ่งแบบกำลังจะออกมาแล้วน้องชายผมก็ชะลอรถชะลอรถปั๊บแบบ คันนั้นก็จะมาไม่มาน้องชายก็ชะลออยู่นะครับไม่ได้แบบพุ่งนะชะลอปุ๊บ พอน้องชายตัดสินใจแบบจะออกไปคันข้างรถคันที่อยู่ทางอีกอีกด้านนึงครับก็พุ่งออกมาครับ อันนั้นพุ่งออกมาแล้วแบบมาเฉียวในหน้ารถนะครับผมรถของเขาก็บุบนิดนึงแล้วทันทีที่แบบอ่าน้องชายโดนเขาเฉียวปั๊บ น้องชายของผมก็ได้หักรถหลบนะครับผม คือกระทันหันหักหลบปั๊บแล้วพอดีว่าข้างๆนั้นนะครับมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่ครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่แล้วแบบรถน้องชายก็ไปถล่มแบบพังเลยนะครับผม ก็ แล้วก็เลยทันทีที่เกิดเหตุก็สักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มานะครับอาจจะเป็นผู้ช่วยต่างๆในเขตนั้นนะครับรีบมาถึงแต่ตำรวจไม่มานะครับก็เลย พอดีว่าน้องชายนะครับผม ในวันนั้นก็ใบขับขี่ก็หมดพอดีด้วยครับก็เลยถ้าเราจะดำเนินเรื่องอะไรต่างๆยังไงของเราก็ผิดอยู่แล้วแบบ เราจะไปต่อรองไม่ได้เลยเพราะว่าใบขับขี่น้องชายก็หมดพอดีใช่ไหมครับแล้วก็เลยแบบว่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ คุณแม่ก็ก็เลยตัดสินใจแบบต้องชำระค่าเสียนั้น ตามที่เขาเรียกก็รถกระบะคันนี้ออกมาชนก็เป็นป้ายแดงนะครับแต่ของเขาอาจจะบุบนิดนึงแต่รถน้องชายผมก็สเกิร์ตข้างหน้าหรือว่า ไอ้ ที่ข้างๆก็จะบุบก็เยอะหน่อยนึงก็เขาก็เรียก เก้าพัน บาทกว่านะครับผมก็เราก็ต้องจ่ายปุ๊บแล้วส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องชำระหมื่นกว่าบาทนะเขาเรียกเพราะว่าเขาก็สร้างใหม่แบบถล่มแบบมันชนปั๊บก็พังเลยนะครับผม ก็เลยแบบ แต่ก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้านะผมก็ได้บอกแม่ไปว่าเงินที่เราจ่ายไปน่ะอาจจะมากหรือไม่มากก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดชีวิตชีวิตของคุณแม่กับน้องชายสำคัญที่สุดผมก็ได้บอกงี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเรื่องราวทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของผมและในครอบครัวของผมนะครับ ที่ ที่แบบว่า ใช่ครับถ้าไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตของของเรานะครับผมชีวิตของเราก็จะอยู่แบบนิ่งๆชีวิตของเราก็ไม่สามารถเติบโตไม่สามารถที่ก้าวไปข้างหน้าได้นะครับเราจะอยู่แบบนิ่งๆชีวิตที่นิ่งๆก็ไม่ใช่ชีวิตของคริสเตียนนะครับชีวิตของคริสเตียนต้องมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็ตื่นเต้นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ไม่ถูกก็เราก็ไม่ควรทำ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมก็อธิษฐานเผื่อครอบครัวอยู่สม่ำเสมอนะครับ คำอธิษฐานของเรามันมีฤทธิ์เดชและฤทธิ์อำนาจมากนะครับผู้เชื่อคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังนะครับ ก็ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ คำอธิษฐานของเรานะไปถึงทั่วโลกนะครับเรา เราอธิษฐานเผื่อใครก็ตามแม้วันวันนี้เขาจะไม่รับรู้วันนี้เขาจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราอธิษฐานแต่ว่าให้เราเชื่อและมีความมั่นใจครับว่า ไม่ช้าและไม่นานครับเขาจะได้รับแล้วก็ จะได้เจอในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นนะครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ในพระคำในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่นะครับ อ่าเราเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันครับลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้วเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกเอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับผมใช่แล้วครับเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราไม่มีใครที่จะมาต้านทานเราได้นะครับไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าเราเรารู้ตำแหน่งของเราถ้าเรารู้ตำแหน่งของเราเราจะ เดินไปทางไหนเราจะทำอะไรเราก็สามารถที่มีชัยชนะแล้วก็มีความกล้ามีความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้าได้ตลอดเวลานะครับ ก็ เราเป็นผู้ที่ครอบครองสถานการณ์นะครับสถานการณ์โลกนี้ก็เป็นแบบนี้ครับสถานการณ์โลกนี้ก็มันก็ไม่ใช่ดีขึ้นได้มันมันจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่า ความรักของมนุษย์ก็จะเยือกเย็นลงนะครับผมมันใกล้ถึงเวลาทุกๆวันเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญเราต้องรู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนเราเป็นลูกของพระเจ้าเราอยู่ในความเชื่อเราเดินอยู่ในความชอบธรรมเรานะครับต้องเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในโลกนี้อีกมากมายนะครับที่พวกเขานั้นยังอยู่ในอะไรครับอยู่ในความกลัว ความวิตกกังวลความโศกเศร้าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตใน ในความชื่นชมยินดีของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพราะว่า ทุกทุกวันนี้ใช่ไหมครับมีคนในโลกนี้อีกมากมายนะครับที่เขายังใช้ชีวิตอยู่ในความมืดแบบเขาไม่กล้าใช้ชีวิตในความสว่าง คนที่ใช้ชีวิตในความมืดก็คือมันต้องมีสิ่งที่ผิดปกติอยู่แล้วครับถ้าคนที่แบบ ใช้ชีวิตในความสว่างเขาก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าซ่อนอะไรเลยแบบก็คือต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงนะครับความจริงคือพระคำของพระเจ้าพระคำพระเจ้าคือความจริงก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะครับที่แบบ ความจริงของพระเจ้านะครับเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนได้นะครับถ้าเราแบบไม่มีความจริงของพระเจ้าเราก็ จะใช้ชีวิตตามสถานการณ์ในโลกนี้นะครับผมคือในโลกนี้ก็ มีคนมากมายที่ เดินในทางกว้างนะมันมีเยอะแต่ว่าทางที่ถูกต้องอ่ะมีน้อยเพราะอะไรครับใครๆก็ทำกัน เมื่อมีสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบอะไรเงี้ยใครๆก็ทำกันแต่ว่าเราเองเมื่อเราได้มีโอกาสแบบ ได้มีโอกาสจุดหนึ่งที่เราสามารถเอาเปรียบคนอื่นได้เราก็ไม่ทำสิ่งนั้นแต่เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อที่เรานั้นสามารถแสดงให้ผู้คนที่อยู่รอบข้างของเรานะครับได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ที่อยู่ในชีวิตของเรา ก็ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแม้เราจะได้อะไรมาก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเราไม่ใช่ได้มาด้วยความรักสิ่งนั้นก็ว่างเปล่าครับมัน มันวันหนึ่งแบบสิ่งที่เราได้มานั้นมันก็มันก็จะสูญหายไปครับแต่สิ่งที่มันไม่สูญหายคือเราและพระเจ้าครับคือ จะมีแต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผม แม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่นะครับ คนที่เราไม่อาจจะไม่ได้พบเจอหน้าต่อหน้าตาต่อตานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรานะครับอธิษฐานเผื่อ อย่างอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผม ไม่ว่าใครก็ตามพ่อแม่พี่น้องของเรา ที่ยังไม่ได้รับชีวิตนะครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับวันเวลาไม่มีใครรู้นะครับผม วันเวลาไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นก็เท่าที่เรามีโอกาสนะครับผมขอให้เรานะครับอธิษฐานเผื่ออยู่พี่น้องของเราสม่ำเสมอนะครับไม่ช้าแล้วก็ไม่นานนะครับผมผมก็เชื่อว่าในคำอธิษฐานของเรานะจะเกิดผลอย่างมากมายนะครับผมและคนที่เราอธิษฐานเผื่ออยู่สม่ำเสมอก็ จะต้อนรับพระเยซูแล้วก็มีชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ วันนี้ก็แบบ ไม่สำคัญนะครับว่าตอนนี้เราเผชิญกับอะไรอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญนะครับผม เรานะครับผมต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องกับพระเจ้านะครับ เมื่อเรามีความเชื่อที่ถูกต้องกับพระเจ้านะครับเราจะมีชีวิตที่ มีชีวิตที่มีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีนะครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเราอยู่ในตำแหน่งผู้ชนะนะครับผมไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งผู้แพ้นะครับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านะครับทรงมีชัยเหนือโลกทั้งสิ้นแล้วนะครับผมไม่ว่าเป็นความเจ็บความล้มเหลวความยากจนทุกสิ่งทุกอย่างนะพระเยซูสำเร็จแล้วเพียงแค่เราเชื่อและรับเอาในสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าสำเร็จนะครับผม ก็ พระเจ้าของเรานะครับยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เราเผชิญอยู่นะครับก็สุดท้ายนี่ก็ อยากจะหนุนใจว่าไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่ว่าสิ่งรอบข้างไม่ว่าคนรอบข้างนะครับผมจะเป็นยังไงก็ตามหรือว่า จะมองในรูปแบบรูปแบบไหนกับเราก็ตามแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคุณมองตัวเองยังไงนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญพระเจ้ากับคุณเท่านั้นไม่ใช่คนอื่นนะครับผมเพราะวันสุดท้ายคุณกับพระเจ้าเท่านั้นที่ต้องเจอหน้าต่อตาแล้วแบบต้องพูดคุยกันก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสมา หนุนใจแล้วก็เป็นพยานนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ พูดความจริงครับผมเป็นสิ่งที่ความจริงเท่านั้นนะครับผมที่ ถ้าไม่ใช่ความจริงก็มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็ ผมก็อธิษฐานด้วยกันนะครับผม ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะสำหรับในวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่พระองค์นั้นทรง มีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มาถึงพี่น้องครับพระองค์ทุกๆคนพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าวันนี้ลูกทั้งหลายรู้ว่าลูกลูกทั้งหลายนั้นอยู่ในตำแหน่งไหนขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะลูกทั้งหลายนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าโลกนี้เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงอยู่ฝ่ายเราทุกๆคนขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ ทำงานในชีวิตของพี่น้องครับพระองค์ทุกๆคนขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะสำหรับความแสนดีของพระองค์และความรักที่ไม่เคยหยุดยั้งขอบคุณสำหรับ สิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมพระองค์เจ้าค่ะในโลกนี้ไม่มีสิ่งไหนที่สามารถเติมเต็มความต้องการในชีวิตได้แต่มีเพียงพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ